ช่วงนี้พี่น้อง เอ้ย เห็นกัดต้นหอมเนาะ มันขึ้นหูดัง ขึ้นหูดังปึงกว่าเก่า <laughs> แล้วก็สิปึงด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแจนชอบกินทุกคนนะคะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้แจนได้ย่างหมูเนาะ เบิ่ง โอ้ย ตอนใหญ่ๆ เลยพี่น้องเพีย ย่างหมูกินข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลงนำกันเลยนะคะ รวดเดียวเลยนะคะ หมูเป็นกิโลเนาะพี่น้อง มา เฮามาลงมือกันเลยเด้อค่ะ หิวแฮงค่ะ อดบ่ไหว จิ้มเลย นี่น้ำจิ้มเด้อค่ะ น้ำจิ้มพริกสด อันนี้แจนตำเองเนาะ น้ำจิ้มพริกสดนะคะ ใส่แค่น้ำปลาแล้วก็มะนาวเนาะ ผักแกล้มบักแดงค่ะ แล้วก็ต้นหอม แบบนี้ บ่ได้ใส่ชูรสด้วยค่ะ เพราะว่าลองเปลี่ยนมาเป็นเมนูสุขภาพเบิ่งนะคะ ไม่ใส่ชูรส ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำปลาก็เลือกน้ำปลาที่น้ำตาลน้อยที่สุดนะคะ พริกสดนะคะ ตำเอง มากับ พอได้อยู่ได้พี่น้อง รสชาติก็พอใส่ได้อยู่ค่ะ ถึงเฮาบ่ใส่ชูรสแต่ว่าก็แซ่บอยู่ กินเพื่อสุขภาพเนาะ เฮาบ่ต้องไปยึดติดคำว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย หมูที่หมักเนี่ยค่ะ หมักเกลือเท่านั้น หมักเกลือแล้วก็ย่างเลยค่ะ นี่ก็ต้นหอมเนาะ ฝนก็สิตกค่ะ ฝนตกไร ให้อัดคลิปแล้วก็แล้วค่ะ จะฟ้าตก คุณฝน ใครอยากกินเมนูสุขภาพลองทำดูนะคะ มันก็แซ่บอยู่ มันก็รสชาติอาหารมันก็โอเคอยู่ค่ะ ต้นหอมสดๆ คุยกับน้ำจิ้มเบิ่งเนาะ พริกสด โอ้ย ติดมันเลยพี่น้อง หมูติดมันแซ่บๆ อาหารควบเลยค่ะมื้อ เอา อากาศเอา ฝนสิตก มันรินปอกแปกปอกแปกมาแล้วล่ะ ก็เลยว่าอย่าฟ้าวตกเด้อ ให้อัดเดี๋ยวก่อน ช่วงนี้พี่น้องกัดต้นหอม ให้มันขึ้นฮูดังให้มันแซ่บ อันแทนอันนั้นนะคะ อิหยังก่อน ซอสมันหื้นนะ ซอสญี่ปุ่น วาซาบิ แทนวาซาบิได้ค่ะ หอมเฮานี่ล่ะ ให้มันขึ้นฮูดัง ให้มันฉุนขึ้นจมูกเลย ลงเม็ดแล้ว บักแตงก็กรอบกรอบพี่น้อง แตงสดๆ จากสวน ขวดแม่งสดเลย เบ้อ น้ำฝนเนาะ ย่อยใส่ ฝนจะฟ้าวตกเด้อ ยังวะ น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ กินอยู่สวนผักพี่น้อง เสียงไก่ฮ้องก็มี เสียงไก่บรรเลง ไก่คุ้มนี่ฮ้อง คุ้มพู้นก็ฮ้องตอบ คือเพิ่นฮู้กันนี่แหละเนาะ โปรตีนนะคะ เนื้อหมู ส่วงนี้พี่น้อง เอ้ย เห็นกัดต้นหอมเนาะ มันขึ้นฮูดัง ขึ้นฮูดังปึงกว่าเก่า <laughs> แล้วก็สิปึงด้วยเหรอ ฝนคือตกแฮงอยู่ค่ะ มันครึ้มแฮง ลงมาแล้ว 2 เม็ด อย่าฟ้าวไล่เด้อ คนกินก่อน หมูนี่ก็ย่างมันฮ้อนเลยเด้อค่ะ มันต้องแซ่บ มันฮ้อน ถึงเหลือง เฮ้ย ตอนพี่น้อง ติดมัน ฝนไล่แล้วพี่น้อง สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณแฟนเพจ Jan Chob Kin ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะคะ ก็ฝากเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แจนแหน่เด้อจ้า ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย